ตอนค่ำๆ เข้าครัวอีกแล้วนะครับ ตัววันเที่ยงทอดไข่ ก็วันเย็นมาทอดไข่แล้วนะครับ แต่ไข่อะไร เรามาชมกันเลยนะครับ ว่าเป็นไข่อะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวมาชมกันเลย มา อันนี้กุ้งครับ กุ้งที่ทอดแด้มานะครับ กุ้งทอดแด้ มาแกะ เข้าครัวกันแล้วครับ ตั้งแต่เมื่อวันนี้ เข้าครัวกันแล้วก็ไม่มีอะไรมากมาย ไม่ต้องมากมายนะครับ แค่พอกินและนอนนะครับ เพราะว่าอยู่บ้าน นี่ เดี๋ยวเราปอกไข่นี่เสร็จ ครับ นี่เราตอกไข่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เรามาใส่ในไข่นะครับ ใส่ในไข่แล้วซาว ซาว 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 ไข่ลูกเดียวนะครับ ไข่ลูกเดียวไม่มาก ครับ เสร็จ ไข่เสร็จแล้ว ครับ ก็ที่ขาดไม่ได้ก็หัวหอมลาว ฝานหัวหอม เรามาใส่แม็กกี้ครับ ได้เนื้อกุ้งกับเนื้อไข่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ นะครับ อันนี้พิเศษนะครับ มาใส่ปรุงทิพย์ นี่รอบนี้ใส่ปรุงทิพย์นะครับ ตอนนี้เราได้แล้วนะครับ เราได้แล้ว เดี๋ยวเรามาทอดไข่ ครับ ไข่เราหยอดเลยก่อน โอเค ใส่ได้เลยนะครับ ไฟอ่อนๆ นะครับ ไฟอ่อนๆ โอเค เสร็จแล้วนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ได้แล้วนะครับ ไข่ยัดไส้นะครับ คำๆ นะครับ ไม่ต้องมากมาย ก็ข้าวกับไข่ก็โอเคเลยครับ หอมเลยนะครับท่านผู้ชม หอมเลย ไข่ยัดไส้กุ้งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาราดซอสแล้วก็มากินข้าวพร้อมๆ กันนะครับ มา โอ้ข้าวเม็ดถ้วยๆครับยงเลย นี่ครับ บ้านเรากินข้าวเม็ดถ้วยๆนะครับ นี่ ไข่ยัดไส้ครับท่านผู้ชมนี่ข้างในมีกุ้งนะครับ ก็แค่นี้ก็ โอเคแล้วนะครับ เออ ตับของมันเจียง อย่างเรื่อย ครับ ข้าวนุ่มๆเลยครับ จะใส่กุ้งครับ จะไม่อยู่น้ำร่วงจะไม่ก่อน กลางคืนครับ จบ ข้าว ไข่เจียว มันจานหยิบมาบ้าน เอ็มเลย ข้าวไข่เจียวตรงข้าวหนุ่มนะครับ ข้าวแข็งๆจบด้วย สั้นข้าวสั้นที่ไม่ได้มีร่นตกมัน โอเค เลยครับ รอเลย เกลือเลยครับ ของแก้วยังไงครับ น้ำต้องกินเยอะๆนะครับ นี่ ต้องเต็มแก้ว วันหนึ่ง 10 ลิตร โอ้โห อัลฮัมดุลิลลาฮิ อาลามีนเลยครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่คอยรับชมนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำก็อดนะครับ ต้องลุกขึ้นทำ นับหนึ่ง แล้วก็ต้องมีสองนะครับ มีสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ